สวัสดีครับ ผมนายรัฐพงษ์เกตรวม ภัณฑารักษ์ปฏิบัติการ จากสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรมศิลปากร ขอต้อนรับทุกท่านสู่นิทรรศการ ศิลปวิทยาการจากสาส์นสมเด็จ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของสองสมเด็จกับสมุดภาพรามเกียรติ์นะครับ ได้มีการกล่าวถึงสมุดภาพชิ้นนี้นะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ส่งสมุดภาพชิ้นนี้นะครับ ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เพื่อที่จะทรงวินิจฉัย ซึ่งผลวินิจฉัยของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์เนี่ยอาจจะแบ่งออกเป็นสองประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกคือวัตถุประสงค์ในการเขียนภาพก็คือภาพเรื่องรามเกียรติ์ที่เขียนลงบนสมุดไทยนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะเอาไปใช้ทำอะไรนั่นเองนะครับ ซึ่งท่านทรงวินิจฉัยว่าสมุดภาพรามเกียรติ์เล่มนี้นายช่างเนี่ยได้เขียนเพื่อที่จะใช้เป็นร่างเทียบ เพื่อที่จะเขียนภาพพระระเบียงคดนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองนะครับ สาเหตุที่ทรงวินิจฉัยว่าเป็นภาพร่างประดับพระระเบียงคดเนี่ยทรงสังเกตจากข้อความนะครับที่ปรากฏบนสมุดไทยนะครับ ตรงบริเวณมุมด้านซ้ายบนของภาพนะครับ ซึ่งเขียนว่าข้างประตูฉนวนด้านตะวันตกถึงมุมสามห้องนะครับ ถ้าเราลองพิจารณาข้อความเนี่ย จะสามารถที่จะตีความได้ว่าที่ช่างเขียนกำกับไว้อย่างนั้นก็คือเป็นการวางแนวห้องภาพกับแนวผนังของพระระเบียงคดนั่นเอง ส่วนประเด็นถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องการกำหนดอายุสมัยของการเขียนภาพร่าง เพื่อที่จะได้เทียบเคียงได้ว่าภาพร่างนี้เขียนเพื่อที่จะประกอบการเขียนภาพพระระเบียงในคราวไหน เพราะว่าการเขียนภาพประดับผนังพระระเบียงเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมีการเขียนแล้วก็ลบแล้วก็เขียนใหม่ขึ้นหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานิสรานุวัติวงศ์เนี่ยทรงมีความเชี่ยวชาญนะครับในด้านงานจิตรกรรม โดยเฉพาะงานจิตรกรรมลายเส้นแบบไทยประเพณีนะครับ ทรงจำฝีมือนะครับของช่างเขียนที่อยู่ในสมัยของพระองค์ได้นะครับ ที่สำคัญสำคัญเลยเนี่ยจะมีอยู่สองตอน ตอนแรกคือตอนทศกัณฐ์ล้ม ซึ่งก็จะเป็นตอนที่เรานำมาจัดแสดงตรงนี้นั่นเองนะครับ ในแง่ของการกำหนดอายุสมัย ภาพร่างที่เขียนลงบนสมุดไทยชิ้นนี้นะครับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ ทรงคุ้นเคยกับรูปแบบลายเส้นของงานจิตรกรรมไทยนะครับ เลยเสนอข้อสมมติฐานว่าด้วยนายช่างนะครับ ที่เขียนภาพตอนสำคัญสำคัญสองตอนลงบนสมุดไทย ชิ้นที่เห็นอยู่ปรากฏอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นภาพร่างตอนทศกัณฐ์สั่งเมืองนะครับ เขียนขึ้นได้อย่างวิจิตรบรรจงมาก สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงสันนิษฐานว่านายช่างที่เขียนภาพร่างตอนนี้คือพระอาจารย์แดงแห่งวัดหงส์รัตนาราม แล้วก็จะมีตอนสำคัญอีกตอนหนึ่งนะครับซึ่งก็คือตอนทศกัณฐ์ล้มท่านจำรูปแบบลายเส้นได้ว่าน่าจะเขียนโดยพระยาหัตถการบัญชากันจางวางช่างสิบหมู่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในสมัยนั้นนั่นเองนะครับจากข้อสันนิษฐานว่าด้วย นายช่างที่เขียนภาพร่าง นะครับในสมุดไทยเล่มนี้สองคนคือพระอาจารย์แดงแห่งวัดหงส์รัตนารามและพระยาหัตถการบัญชากันนะครับก็นำมาสู่ข้อสรุปว่าภาพร่างบนสมุดไทยชิ้นนี้น่าจะเขียนเพื่อที่จะใช้เป็นร่างเทียบในการเขียนภาพฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์นะครับในคราวที่บูรณะพระระเบียงคดในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องจากนายช่างทั้งสองคนนี้นะครับเป็นจิตรกรที่มีบทบาทสำคัญนะครับในช่วงต้นสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองสมุดภาพร่างเรื่องรามเกียรติ์บนสมุดไทยเล่มนี้นะครับเป็นเอกสารโบราณนะครับที่ปัจจุบันนี้จัดเก็บอยู่ณหอสมุดแห่งชาติกรมศิลปากรนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาชมนะครับงานจิตรกรรมบนสมุดภาพร่างเรื่องรามเกียรติ์ชิ้นนี้นะครับสามารถที่จะเข้ามาชมได้ในนิทรรศการศิลปวิทยาการจากสาส์นสมเด็จ